โตโยต้าไทเกอร์นะครับ <coughs> เอ่อเช็คน้ำมันดีเซลนะครับ ตอนแรก อาการอาการก็คือแบบขี่ไปดีๆจะดับวูบดับอะไรเงี้ยครับ บางครั้งก็ ขี่ไปได้สักพักนะครับ ก็ จะดับแต่ก็สตาร์ทติดนะครับ หาหลายจุดแล้วนะครับ scv หัวฉีด แอร์โฟร์ นะครับ ก็ทำเช็คหลายจุดแล้วนะครับ ทีนี้นะครับผมก็เลยคิดว่ากองหยาบที่อยู่ในถังนะครับ กองหยาบที่อยู่ในถังมันไม่สะอาดนะครับ ผมก็เลยต่อต่อตรง ต่อ จาก ให้น้ำมันเข้าปั๊มแยกนะครับ ดูวิธีนะครับว่าเขาต่อยังไงนะครับ นี่จะเป็นสายน้ำมันออกนะครับ ทีนี้น้ำมันน้ำมันเข้านะครับน้ำมันเข้าก็จะจะ จะจะผ่านตัวนี้นะครับกองกองน้ำมันตัวนี้ไป ท่อท่อนี้นะครับเป็นท่อ ท่อที่ดูดน้ำมันเข้านะครับ ผมก็จะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ และตัวนี้เป็นท่อท่อน้ำมันออกนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นท่อน้ำน้ำมันเข้าก็คือเข้าเข้าใต้ ปั๊มแยกนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้ นี่ก็คือน้ำมันเข้านะครับ เข้าเข้าไปหาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นน้ำมันออกนะครับสังเกตง่ายๆก็คือ โอเคนะครับตัวนี้จะเป็นการเช็ค ถังสกปรกนะครับหรือว่ากองหยาบมันตันนะครับหาอาการที่รถ ขี่ไปแล้วดับนะครับ รู้สึกว่านิ่งขึ้นนะครับน่าจะเป็นกองหยาบจริงๆนะครับก็คือ น่าจะเป็นกองหยาบนะครับผมว่าก็ หามาหลายจุดนะครับ ยังไม่เจอน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ นี่เป็นการ ทดสอบนะครับว่าถังถังสกปรกหรือว่ากองหยาบมันตันไหม เพราะว่าขี่ไปได้ไม่ไกลหรือว่าขี่ไปได้ไกล ก็จะวูบดับ แต่สตาร์ทติดเหมือนเดิม นะครับสตาร์ทติดเหมือนเดิมแล้วก็วูบอีกบางทีนะครับ บางทีก็สตาร์ทติดแล้วก็ดับเลยก็มีนะครับบางทีสตาร์ทติดแล้วก็ขี่ไปได้สักพักก็ดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขอจบคลิปนี้นะครับกดแชร์กดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ โตโยต้าไทเกอร์ D โฟร์ ดี นะครับ